สวัสดีค่ะ ส้มแม็กไทยการ์เด้นไทยการ์เด้น Phuuthai Garden โซนสาวผู้ไทย โซนสาวผู้ไทยอุ่นไอรัก เช้าๆสายๆบ่ายๆแลงๆเฮาแต่โซน ปลูกผักพื้นที่ปลูกมีหลายได้ ยาวมันจักเม็ดเองนี่มันยี่สิบเมตรมั้ง ยี่สิบเมตรแต่ว่าปลูกเขามันเป็นแนวตั้ง ตั้งเงินเบื้องฟ้า มันก็เลยได้พื้นที่สำหรับทั้งล้มเพราะมันจัดเป็นระเบียบแน่ เพราะว่าที่นี่เขา ปลูกผักปลูก กงไม้แต่ว่าอย่าให้เกินโหแค่มันเร็วเห็นมาแต่ข้างนอกหน้าบ้านก็ถือว่าผิดกฎต้องได้ตัดลงเพราะฉะนั้นก็เลยปลูกเป็นเสิงเฮินพอดีพยายามมีเฮอมันพี่เยมเฮียมันผิดกฎหมู่บ้านมันอยู่ในเขตเมืองเด้ นะยามเว้าเธอเลยนกแล้วมาเหาะเบานำปิ้งปิ้งปิ้ง เว้าปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าคุณนก จ้าสบายดีค่ะ กินมดแมงมันหลายเลยมันได้พัก ก็เลยมาเดี๋ยววันนี้มาเบิ่งเผื่อมาเบิ่งไอ้กก กกสมหวัง รู้จักกกสมหวังบ่ กกแฮวนั่นแหละหรือว่า water chestnut กกแฮว อันนี้ปุเสื้อกระถางไว้กระถางที่จริงมันเป็นน้ำอยู่ แต่ว่าตัดหญ้าแล้วมันถึกกระถางแล้วมันสอด มันก็เลยน้ำแห้ง มันได้มันมันเกิดอยู่ที่ตมเลยเคยเห็นอยู่ว่านาแห้ว จะมีนาแห้วจังหวัดเลยนาแห้วแถวภาคกลางเขาปลูกหลาย ปลูกคาราบาวปลูกเขาควายปลูกกระจับเลยไหม แต่ปลูกแห้วแต่ตัวนี้นะยาปักกิ่งมันเฮิน ลามไปโท ก็ได้ประโยชน์อยู่นะยาปักกิ่งก็ดี สำหรับพวกความดันเบาหวานนะ เพื่อจะได้ยาปักกิ่งก็ บอกมาเด้อจันเอาไปปลูกเอาไปกินอันนี้แห้วปลูกใส่กระถางไว้ แค่มันเป็นโหลงขี้ดินแล้วมันก็เป็นเป็นโหอยู่หันละปีปีหน้ามามันก็เฮินอีก โหมันแค่มันขี้ดินมันดี ขี้ดินสมบูรณ์โหใหญ่แต่ว่าแค่พื้นที่ไม่สมบูรณ์ก็ละ มีมีซับแต่อันนี้นะปลูกปลูกเอาพันธุ์ไว้ ปลูกเอาแต่ว่ามันซับแล้วนี่เลยอันนี้ตัวนี้เป็นดอกแล้ว อันนี้ดอกแฮวดอก จากนั้นก็เป็นโหแล้วลงดอกแล้วนะ ดอก ดอกสมหวัง นี่ปลูกเสือกระถางอันทีนี้มันได้สุ่มหนึ่ง สุ่มหนึ่งแล้วปล่อยลงขี้ดิน ก็ฝังอยู่ขี้ดินเลย ฝังอยู่ขี้ดินยาม ปีใหม่มาน้ำมาขี้ตมมาก็ขึ้นเลย พอได้ อ้าวเห็นอยู่ข้างขาน้อย เห็นข้างขาน้อยปะ ไปซิเลยล่ะ คือไม่เห็นได้มั่งน้ำเกิดอยู่ซิเลยเดี๋ยวก็ยังเป็นกังขะ น่ะกังขะน้อย กระดองก็จัดๆไป อ่ะเห็นบ่ ตัวนี้จะเป็นไอ้ กกสมหวังหรือว่ากกแห้ว ตัวนี้มันจะเป็นอันน่ะ เป็นหน่อขึ้นมา เห็นบ่หน่อมันละลามไปเลย ลามลามไวก็ได้ขี้ดินได้น้ำเลยขึ้นเลย นะมันได้หะได้ ลาม ขี้ดินสมบูรณ์ ขี้ตมสมบูรณ์ขี้ดินอ่อนโห ไปแน่นอนซับแน่นอน ปลูกง่ายปลูกแห้วเอามาเอาโหมาซื้อเด้อซื้อมากินเลยอยู่ร้านอยู่ตลาดเอเชีย ซื้อซื้อมาแล้วก็เอามา เอาโหมาแช่น้ำ โหดิบมันแหละแช่น้ำเฮือนแล้วก็เอามาปลูก มันก็เฮือนเฮือนแบบนี้เลยได้โหได้หะ ไม่ตายใช่ไหมเพราะว่าหะมันอยู่ใต้ขี้ดินเลยมันเริ่มลามอันนี้ต้องได้ตัดแค่นี้แค่นี้ตัดเนี่ยมันจะไปโถสนาม กกแห้ว ไม่แห้วนะคะสมหวังค่ะปลูกและสมหวังเลยค่ะ จ้าลองปลูกนะคะถ้าใครชอบกิน water chestnut สมหวังนะคะ อากาศร้อนๆเนี่ย <coughs> ยามอากาศหนาวมามันก็ตาย ไม่รอดแค่เดียว เพราะฉะนั้นมักอากาศร้อนเพราะว่าเป็นพืชเมืองร้อนเด้ ขี้ตมน้ำค่ะ อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีเฮได้ค่ะสวัสดีจ้า